สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยจะนำเสนอแนวทางนะครับของรวยสถาน เลขมหาสนุก ชุดสั่งการอาจารย์พนมทวนสามเกลอชุดพิฆาต ชบาทอง เลขในฝัน ตำรามหารวยนะครับ ทุกแนวทาง ล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็การตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทุกแนวทางนะครับ ทุกตัวเลขก็เป็นเพียงการนำเสนอ แนวทางเท่านั้นนะครับ ใบแรกนะครับก็จะเป็นสามเกลอนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สามเกลอนะครับจะให้ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ เก้าหก เก้าสี่ มานะครับ ไปดูต่อไปนะครับสำหรับใบต่อไปจะเป็นรวยสถานนะครับ รวยสถานก็จะให้เด่นเจ็ดกับเด่นเก้ามานะครับ เด่นเจ็ดนะครับก็จะเป็น เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนเด่นเก้านะครับ เด่นเก้าก็จะ ให้ เก้าเจ็ด นะครับ เก้าแปด เก้าศูนย์ มานะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของ ชุดสามตัวนะครับที่ ให้มานะครับ หกเจ็ดเก้า หก เจ็ดศูนย์ ห้าเก้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าศูนย์นะครับ ไปดูใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นเลขในฝันนะครับ เด่นเจ็ด เด่นหกรองเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเด่นหกนั่นเองนะครับ ต่อไป เด่นหกก็จะให้หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า ส่วนเด่นเจ็ดก็ จะเป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดเก้านะครับ ต่อไปชุดเน้นรวยนะครับ ชุดนี้ก็ ให้เน้นเน้นมาจะเป็น หกเก้า เจ็ดเก้า นะครับ ชุดสามตัวเช่นเดียวกันนะครับ ให้มาเป็น เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ็ดหกเก้า นะครับ ไปต่อไปนะครับ จะเป็นตำรามหารวย ให้เด่นเจ็ดรองห้ามานะครับ เด่นเจ็ดก็จะเป็น เจ็ดหก เจ็ดสี่ ส่วนเด่นห้าก็เป็นห้าหก และก็ห้าเจ็ดนะครับ ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวก็จะเป็น เก้าเจ็ดหก เก้าห้าหก แล้วก็สามห้าเจ็ดครับ ใบต่อไปนะครับเป็นเลขมหาสนุกนะครับใบนี้จะให้เน้นสามมาเป็นเด่นสามนะครับ ก็จะได้ สามหนึ่ง สามศูนย์ ส่วนเน้นสามตัวนะครับสามตัวก็จะให้ ห้าสามหนึ่ง ห้าสามศูนย์มานะครับ ใบต่อไปเป็นชุดพิฆาต เด่นห้าอ่าขออภัยครับเด่นแปดรองห้านะครับ เด่นแปดก็จะให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสามมาส่วน รองห้านะครับรองห้าจะให้ห้าศูนย์ ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้ามานะครับ ต่อไปเป็นชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวให้ หกแปดศูนย์ หกแปดหนึ่ง แล้วก็หกแปดสามนะครับ ต่อไปชุดสั่งการชุดสั่งการให้ ศูนย์กับแปดมานะครับ ศูนย์ก็จะมีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ ส่วนแปดนะครับ แปดก็จะให้ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหกมา ใบต่อไปนะครับเป็นของ ชบาทองนะครับชบาทองเน้น เด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดมา ก็จะมีเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามนะครับ ไปดูเลขดับ ข้างล่างกันนะครับเลขดับจะเป็นของชบาทองจะเป็น ดับบนก็สี่ดับล่างก็สี่เช่นเดียวกันนะครับ ใบต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์พนมทวน อาจารย์พนมทวนให้เด่นเก้ามานะครับ เด่นเก้าก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าสามมานะครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวของ ใบนี้นะครับ ก็จะให้ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสอง หกเก้าสาม มา ส่วนเด่นล่างนะครับ เด่นล่างก็จะให้เด่นห้ามานะครับ ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม นะครับ สำหรับใบนี้ ใบต่อไปเป็นเลขกำลังวันนะครับสำหรับใครที่ตามหาก็ ดูเอานะครับ ต่อไปเป็นสรุปท้ายเล่มนะครับ สรุปท้ายเล่มให้ระวัง หกเจ็ด แล้วก็ เก้าห้า นะครับ ระวัง หก นะครับ หก ก็จะเป็น หกเก้า หกศูนย์ หกสาม นะครับ หกเก้า หกศูนย์ หกสาม เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน ชุดสามตัวนะครับ จะเป็น เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกศูนย์ ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ไปดู ระวัง เก้าห้า นะครับ ระวัง เก้าห้า นะครับ เก้า ก็จะเป็น เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็ เก้าสาม นะครับ ส่วน ห้า ก็ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ